สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะ เราจะมากันในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้นะ สำหรับคนที่มีประเด็นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ นะว่าคลิปนี้ใช่ของคุณไหมนะคะ อ่ะจะเป็นสำหรับคนที่มีประเด็นกันนะ นกจะทำคลิปแยกนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็จะทำเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแต่ก็จะเป็นคลิป random นะคะ โอเค พลังงานของคุณนะคะ Two of Cup Three of Cup ว้าว Four of Wands นะคะ อืม พลังงานของคุณเหมือนคุณมีความสุขมากเลยอะ่ะ เหมือนคุณแฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ใช่ เจอเจอเนื้อคู่ เจอคนที่คุณอยากที่จะ ลงเอยแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อือฮึ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ละนะคะ มีเคมีที่ตรงกันนะคะ เป็นคู่แท้ของคุณแน่นอนอะไรประมาณนี้ ความรู้สึกของคุณนะคะ คุณกำลังมีความรักนะคะ หรือว่าเจอคนที่ใช่นั่นเอง คนที่คุณอยากจะ สร้างครอบครัวนะคะ ร่วมกับเขาอย่างเงี้ยค่ะนะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ อืม ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ นะ อันนี้ลักษณะของคุณด้วยนะคะ เป็นคนที่ ชอบอะไรที่มั่นคงนะ หรือคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆก็อาจจะชอบคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใครเห็นใครก็ชอบ ใครก็รักนะคะ เข้ากับทุกคนได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่จริงใจนะ มีเพื่อนมีสังคมนะคะ เป็นคนที่จริงจัง จริงใจด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คนคนนี้ที่คุณนึกถึงนะคะ ที่มีประเด็นกันไปเนี่ย เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่า พลังงานฝั่งเขานี่คือแบบเครียดเลยนะ เก้าดาบนะคะอ่าเด็กถือไม้เก้าถ้วยแล้วก็ judgment อืมสองดาบ คือนกรู้สึกว่า ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เขาเขาเครียดเขาคิดหนักนะคะ เรื่องของคุณนะ เขาอยากติดต่อคุณมา อยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์กับคุณนะคะ อยากที่จะ รื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะเปิดใจคุยกับคุณเนี่ยค่ะนะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ สองดาบเนี่ยนุกรู้สึกว่าเขาติดอยู่กับ ความคิด เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะนะ อืม ต่อให้ตัวเขาเหมือนกับเขาไม่เป็นไรนะคะ เขาโอเคเขาอยู่ได้ แต่จริงๆไม่นะคะ ลึกๆในจิตใจคือนอนไม่หลับนะคะ คิดมากคิดเยอะนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ คนคนนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Three of Cups โอ้ Four of Wands นะ ไพ่ขึ้นมาเหมือนพลังงานของคุณเลยอะนะ อ่า เขาอยากมาง้อคุณนะ ถ้าคุณมีประเด็นกันไปเนี่ย นกมองว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้นะ คิดถึงค่ะ แล้วก็ อยากพูด อยากคุย อยากติดต่อคุณมาค่ะ นะ ยังคิดถึงคุณมากๆ อยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะ ถ้าตอนนี้มีประเด็นกันไป นกรู้สึกว่า อ่า เขาอยากที่จะเคลียร์กับคุณนะคะ อ่า อยากจะเคลียร์ อยากจะให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะ คุณคือความสุขของเขา คุณคือคนที่เขาต้องการ คนที่เขาอยากที่จะ เอ่อ อยู่ด้วยนะคะ สร้างครอบครัวกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ อืม นกรู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณจังเลยนะคะ คนคนนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ อ่า มีชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ เขายังอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองยัง ยังไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปค่ะ แน่นอนนะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ เพื่อที่จะมีการเคลียร์กัน เปิดใจคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ดูเหมือนตัวเขาเองก็ไม่ค่อยกล้านะ อ่า ไม่ค่อยกล้า อาจจะต้องรวบรวมความกล้าก่อนนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎหรือว่าคน ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลจากคุณก็ได้นะคะ เป็น ชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คนในเครื่องแบบเนาะ เป็นทหารราชการตำรวจนะคะ นะ หรือคนที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอยู่เสมอๆก็ได้นะคะ คนคนนี้ นกรู้สึกว่าตัวเขาเองอะนะ อยากจะติดต่อคุณมามากๆเลย เขายังอยากที่จะ สานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้เวลาเขาในการรวบรวมความกล้าก่อนนะคะ เขามีการวางแผนแล้วแหละนะ ว่ายังไงก็ จะมีการติดต่อคุณมานะคะ คิดไว้ละนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่เขาจะ Take action นะคะนะ เนี่ยจะมีการเอ่อ take action เกิดขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดเขาเงียบไปนิ่งไปนะคะ คนคนนี้เขาโหยหาคุณหนักมากๆนะคะ แต่เขาอาจจะ ซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของเขาเอาไว้นะ ถ้าคุณยัง ยังเป็นเพื่อนเฟซกันอย่างเงี้ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาไม่เห็นจะ แสดงออกใดๆก็ตามนะคะ เขาเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ เขาไม่ค่อยแสดงออกหรอกนะคะ แต่จริงๆเขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาก็คิดว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาอยาก อยากจะ ให้นะคะ มาเป็นคนที่ เป็นคู่ชีวิตของเขาอะค่ะนะ เขายังอยากที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้นะคะอืม เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความคิดความรู้สึกหรือออกจากหัวได้เลยจริงๆนะ แปดดาบขึ้นมาตอกย้ำนะคะ เขายังยึดติดอยู่กับคุณมากๆ คนคนนี้โหยหาคุณมากๆนะคะ ในช่วงที่ไม่มีคุณเขาก็รู้สึก รู้สึกแย่มากๆนะคะ แปดถ้วยนะคะ อืมมองว่าคุณและเขาอาจจะมีการ งอนกันนะคะ น้อยใจกันอย่างนี้ก็ได้นะ เอ่อ ตัวเขาเองก็ อาจจะมีอารมณ์แบบน้อยใจคุณก็ได้นะคะ นะ อืม นกมองว่าคุณคนนี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะคะ ขอดูนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ อืม สี่ดาบเนาะ สิบไม้ค่ะ อืม ถ้ามีประเด็นกันห่างหายกันไปเงียบกันไปเนี่ย นกมองว่าตัวเขาเองอาจจะแค่แบบพักก่อนนะ หยุดก่อนนะ อะไรแค่เนี้ย อืม แต่เขาก็จะยังกลับมาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังไม่ยอมแพ้นะ เขาอาจจะติดปัญหา เขาอาจจะคิดมากนะคะ หรือเงียบไปนิ่งไปนะ แต่ตัวเขา ก็ยังคิดถึงคุณนะคะ อืม การที่เขาเงียบไปนิ่งไปนะคะ เขาก็เจ็บเหมือนกันนะ หรือว่าคุณและเขาเนี่ยมีการหยุดความสัมพันธ์กันไปแล้วเนี่ย เขาก็เจ็บปวดไม่ใช่น้อยนะคะ คุณคนนี้นะ เขายังรักคุณมากๆค่ะ ยัง ยังอยากที่จะมาง้อคุณอยู่นะ คนคนนี้ นกมองว่าเขาจะมีการตัดสินใจนะคะ ที่จะกลับมาง้อคุณนะ เอ่อ เขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ อืม นะ นกมองว่าคนคนนี้เขา เขาจะหาวิธีการที่จะกลับเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ในรูปแบบ ของเขาแหละนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ คนที่มีฟอร์มนะ แต่เขาก็มีวิธีการที่จะติดต่อคุณมาก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขึ้นหกดาบนะ อืม อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปคะ เด็กดาบนะคะ อ่า เก้าเหรียญ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ บางท่านบางคนเป็นรักทางไกลนะคะ ต้องรอเวลานะ ต้องรอเวลานะคะ The Empress อืม เอ่อ นกมองว่า คนคนนี้คุณน่ะอยู่ในสายตาเขาตลอดแหละนะ ต่อให้เขาเงียบไปนิ่งไปนะ เขาส่องเขาดูคุณตลอดนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่อยู่ในใจเขาเสมอ เป็นคนสำคัญนะคะ เป็น The Empress ของเขานะคะ เขาส่องดูคุณตลอดนะคะ อืม เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ แล้วเขาก็คาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ มันจะเป็นไปได้ แล้วก็ สามารถที่จะพัฒนาต่อได้อะไรประมาณนี้นะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ อืม Queen of Swords คือตอนนี้ตัวคุณอาจจะแบบเริ่มที่จะใจแข็งแล้วนะ เอ่อ อยากจะตัดเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยนะ อืม เหตุผลนะคะ สมองกับความรู้สึกหรือหัวใจอ่ะ มันมักจะไม่ตรงกันนะคะ ในเรื่องความรักนะ คุณอาจจะใช้เหตุผลในการที่จะตัดเขาออกจากชีวิตละ อย่างเงี้ยค่ะนะ อาจจะเป็นไปไม่ได้ หรือเขาหายไปแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็ เหมือนใช้เหตุใช้ผลนะคะ มา มาเป็น พื้นฐานในการตัดสินใจอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ นกมองว่า คุณและเขาอะค่ะ ก็ ก็ยังตัดกันไม่ได้ เขาก็เช่นกันนะ คุณรู้สึกอย่างไร เขาก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วก็คนคนนี้ เขามี ไพ่คู่ขึ้นมานะ เนี่ย ขึ้นมาตรงกันเลยนะคะ King of Swords กับ Queen of Swords ขึ้นมานะ มีพลังงานของ ความเป็นคู่คุณอยู่ หรือว่า ลักษณะนิสัยคล้ายๆกันนะ อ่า อย่างที่บอกไปนะ ว่าคุณเป็นยังไง รู้สึกยังไง เขาก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่แบบบางทีก็คืออาจจะเก๊ก อาจจะแบบไม่ได้แสดงออกทั้งคู่นะคะ แต่ก็ยังมีการในใจนะคะ สุดท้ายนกมองว่าคนคนนี้แหละนะ จะเป็นฝ่ายติดต่อคุณมานะคะ อ่า นะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ random ของเรานะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการสนับสนุนค่ะ